ตลาดหุ้นไทยในช่วงครึ่งวันเช้านะครับมีทิศทางแกว่งตัวอย่างเห็นได้ชัดนะครับและก็ยังไม่สามารถขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับทิศทางในช่วงบ่ายจะเป็นยังไงพาไปคุณผู้ชมไปตรวจสอบกับคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลนะครับนักวิเคราะห์เทคนิคตราสารทุนและตราสารอนุพันธ์อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับเทพกิจและคุณผู้ชมครับ
ครับ ดูจากทิศทางของหุ้นไทยในช่วงเช้าแล้วนะครับที่แกว่งตัวแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะกลับไปยืน หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้นะครับคุณธีรศักดิ์มองว่าช่วงบ่ายจะมีทิศทางไงครับ
ก็ในช่วงบ่าย น้ำหนักของการเคลื่อนไหวเนี่ยก็คิดว่ายังมีโอกาสนะครับที่จะปรับตัวลดลงนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยทดสอบ
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วก็ขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ หนึ่งพัน ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ จุด ถ้าเปรียบเทียบนะครับจากมูลค่าการซื้อขายเมื่อวานเนี่ยขึ้นมาถึงระดับ เจ็ดหมื่น ล้านบาทนะครับ
อืม
แต่ในช่วงเช้าเนี่ยก็เทรดกันไป สองหมื่น ล้านบาทเพราะนั้น แรงซื้อในวันนี้เนี่ยคิดว่ายังไม่มีความแข็งแกร่งมากที่จะทำให้ เซ็ต Index เนี่ยทะลุผ่านระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้ครับผม
ครับอย่างที่บอกว่ายังไม่สามารถทะลุ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้แล้วมันจะมีทิศทางการย่อตัวลงมาไหมฮะ
ก็มองว่ามีโอกาสปรับตัวลดลงนะครับเพราะต้องไม่ลืมว่าการปรับตัวเพิ่มขึ้นของ เซ็ต Index ในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมาเป็นการขึ้นที่เร็วแล้วก็แรงนะครับ
ครับ
แล้วก็เมื่อวานนี้ปริมาณการซื้อมูลค่าการซื้อขายเนี่ยเพิ่มขึ้นมากนะครับแต่ว่ากลายเป็นว่าเป็นการถูกขายเมื่อ เซ็ต Index เนี่ยเหนือระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดขึ้นไป
อืม
เพราะนั้นการผ่าน หนึ่งพันสี่ร้อย จุดเนี่ยผมคิดว่าอาจจะต้องมีการปรับฐานสักรอบหนึ่งก่อนนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยที่มองไว้ก็อาจจะมีแนวรับอยู่แถวๆ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ เป็นจุดที่น่าสนใจหรือว่าเป็นจุดที่ เซ็ต Index เนี่ยมีโอกาสลงไปทดสอบได้ครับผม
อืมช่วงนี้มันมีประเด็นอะไรไหมฮะที่จะมีผลต่อดัชนีหุ้นไทยโดยเฉพาะปัจจัยลบต่างๆ
สำหรับประเด็นนะครับก็จริงๆถามว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจหรือว่า sentiment ทางเศรษฐกิจที่ดีขึ้นเนี่ยมันจะกดดันให้ในเรื่องของ คิว อี เนี่ยที่ลืมๆกันไปหรือว่าเงียบๆไปสักพักเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งคิดว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีความชัดเจนนะครับว่าว่าจะออกในรูปแบบไหนครับผม
อืม ครับแล้วดูแล้วกลุ่มไหนที่จะมีโอกาสที่จะปรับเพิ่มขึ้นได้ในช่วงที่ตลาดอาจจะแกว่งตัวในช่วงนี้ฮะ
สำหรับหุ้นที่ขึ้นจริงๆต้องมองว่าถ้าผมมองลงเนี่ยโดยส่วนตัวนะครับมองลงเนี่ยคิดว่าหุ้นกลุ่มไหนมีความเสี่ยงที่จะย่อตัวนะครับผมคิดว่าตอนนี้ก็ต้อง
ครับ อืม
ดูไปทาง พลังงานกับ แบงค์นะครับเพราะว่าแบงค์เนี่ยต้องไม่ลืมว่าฟื้นตัวเนี่ยมาค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็ยังไม่ได้มี sentiment ในเชิงบวกแบบมากๆนะครับแล้วก็การฟื้นตัวในช่วงสั้นเนี่ยคิดว่า คนที่มีกำไรนะครับน่าจะแบ่งขายทำกำไรแล้วก็ออกมาดูในจังหวะที่มีการย่อตัวนะครับผม
อืมมีแนะนำกลุ่มไหนหรือว่าตัวไหนเป็นพิเศษไหมฮะ
ครับ อ๋อสำหรับ ในกลุ่ม กลุ่มที่ซื้อหรือกลุ่มที่ขายครับ
กลุ่มที่จะซื้อเพิ่มขึ้นได้
โอเคครับสำหรับคนที่สนใจเก็งกำไรในระยะสั้นนะครับผมคิดว่าหุ้นในกลุ่ม
ครับ
property นะครับหลายๆตัวที่มีการปรับตัวลดลงมาอย่างรุนแรงนะครับแล้วก็เริ่มที่จะมีการฟื้นตัวในช่วงสั้นๆเนี่ยคิดว่าการฟื้นตัวของหุ้นบางตัวเนี่ยยังพอที่จะขึ้นต่อได้ในช่วงสั้นนะครับอย่างเท่าที่เห็นเนี่ยก็จะมีในช่วงสั้นเนี่ยก็จะมีตัวของ เอ็ม ดี เอ็กซ์ นะครับกับตัวของนุสาสิริครับผมที่เริ่มมีสัญญาณบวกแบบเล็กๆให้เราเห็นนะครับสำหรับคนที่ต้องการเก็งกำไรนะครับ
นุสาสิ ครับอันนี้ก็คือระยะสั้นเลยใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับใช่ครับใช่ครับเพราะว่าโดยโดยส่วนตัวเนี่ยก็คือยังมองว่าการทดสอบ หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยมองเป็นจังหวะขายมากกว่าครับ
ครับยัง
เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่แบบ อยู่อ่าอยู่นิ่งๆไม่ได้แล้วก็อยากจะซื้อหุ้นนะครับผม
ครับ
ก็ หุ้นในกลุ่มอสังหาที่ลงมาค่อนข้างแรงแล้วก็เริ่มฟื้นตัวเนี่ยอาจจะยังมีโอกาสฟื้นตัวขึ้นมาอีกสักรอบหนึ่งนะครับก็จะมีตัวของ เอ็ม ดี เอ็กซ์ กับนุสาสิรินะครับ เอ็ม ดี เอ็กซ์ ก็แนวรับนะครับจะอยู่ที่ สิบ บาทกับ เก้าจุดเก้าศูนย์ นะครับตรงนี้เนี่ยก็คิดว่าถ้าในช่วงสั้นขึ้นต่อได้นะครับจะมีแนวต้านอยู่ที่ สิบเอ็ด บาทครับผม
ครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะฮะ
ครับ
นุสา
ต้องไม่ลืมนะครับจุด stop loss ต้องมีนะครับจุด stop loss ของตัวนุสาของตัว
ครับ stop loss เท่าไหร่
เอ็ม ดี เอ็กซ์ นะครับผมให้ดูที่ เก้าจุดหก นะครับถ้า ยืนเหนือ เก้าจุดหก ไม่ได้นะครับจะเป็นจุด stop loss สำหรับตัวของ เอ็ม ดี เอ็กซ์ นะครับ
ครับส่วนตัวนุสา
แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวของนุสาสิรินะครับตัวนุสาสิริเนี่ยก็เริ่มมีสัญญาณซื้อต่อเนื่องนะครับจากเมื่อวานนี้แล้วก็ปริมาณการซื้อขายเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับแนวต้านของนุสาสิรินะครับในช่วงสั้นเนี่ยก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหก นะครับ อ่ะ ศูนย์จุดแปดสอง กับ ศูนย์จุดแปดหก นะครับซึ่งคิดว่ามีโอกาสขึ้นไปทดสอบได้อีกครั้งหนึ่งครับผม
ครับ
แนวรับก็อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปด ครับผมแล้วก็ตัวนี้ขอจุด stop loss นะครับเอาไว้ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับผม
ศูนย์จุดเจ็ด
สำหรับตัวของนุสาสิริครับ
ครับก็จะเป็นกลุ่ม property สองตัวใช่ไหมฮะ
ปกติ ครับใช่ครับใช่ครับที่ดูแล้วในช่วงสั้นพอจะมีแกลบที่จะ
ก็
ดีดตัวขึ้นมาอีกสักครั้งหนึ่งครับผม
ครับส่วนกลุ่มอื่นมีเพิ่มเติมไหมฮะ
กลุ่มอื่นก็เท่าที่เห็นเนี่ยก็ยังคิดว่า มีอีกตัวหนึ่งที่เริ่มมีสัญญาณซื้อแบบในภาพใหญ่เกิดขึ้นนะครับก็คือตัวของ พี ที ที จี ซี ครับผม
พี ที จี ซี นะฮะ
ครับ พี ที จี ซี เนี่ย ตัวหุ้นเขาเนี่ยทะลุผ่านแนวต้านของรูปแบบสามเหลี่ยมนะครับที่ เจ็ดสิบสาม บาทขึ้นมาเนี่ยตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นแนวต้านสำคัญของการเคลื่อนที่ในระยะยาวเลยซึ่งถ้าตัวของ พี ที จี ซี นะครับในวันนี้เนี่ยที่เห็นแรงขายออกมาในช่วงเช้าเนี่ย ถือว่าไม่เยอะนะครับเมื่อเทียบกับการทะลุผ่านที่ เจ็ดสิบสาม ขึ้นมาได้เนี่ยภาพในระยะกลางกับระยะยาวของ
ครับ
พี ที จี ซี ถัดจากนี้ไปเนี่ยผมคิดว่ามีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับแต่ในช่วงสั้นเนี่ยคิดว่าการขึ้นของ พี ที จี ซี จะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวต้านแถวๆเจ็ดสิบเจ็ดกับเจ็ดสิบแปดบาทก่อนครับผม
อืมนะครับก็เป็นสามตัวนะฮะที่อาจจะเล่นในช่วงระยะสั้นๆนี้นะครับ
ครับสำหรับคนที่คนที่แบบว่ามีเงินอยู่แล้วก็ยังแบบหาตัวหุ้นเข้าไม่ได้นะครับก็คิดว่าสามตัวนี้ครับแต่ว่าเน้นว่าเก็บเงินสดเอาไว้แล้วก็รอจังหวะที่มีการปรับฐานอีกสักรอบหนึ่งหรือว่าให้ความชัดเจนของ คิว อี ในสัปดาห์หน้าเนี่ยมันมีความชัดเจนว่าจะ ออกมาในรูปแบบไหนนะครับซึ่งปัจจัยของ
ครับ
คิว อี ในในที่เรากำลังจะเจอในสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเป็นความชัดเจนว่าหุ้นที่ย่อตัวลงมาแรงๆแล้วก็รับเรื่องของ
อือฮึ
คิว อี เนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนครับซึ่งถ้าหมดปัจจัยนี้ไปผมคิดว่าตลาดจะมีโมเมนตัมที่ ไซด์เวย์แล้วก็ เล่นตามผลผลการดำเนินงานแล้วครับผม
กับที่บอกให้รอการปรับฐาน จะ
อีกสักครั้งหนึ่งครับ
เข้าไป ตอนที่มันจังหวะลงมาสักประมาณเท่าไหร่ดีฮะตอนนี้
จังหวะปรับฐานอันนี้ผมยังไม่แน่ใจว่า
ครับ
ต่ำสุดเนี่ยอยู่ตรงไหนนะเพียงแต่ว่าความเสี่ยงในแง่ของการวิเคราะห์ทางเทคนิคเนี่ยการฟื้นขึ้นมานะครับจาก
อือ
หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เนี่ยแล้วก็ไปทดสอบจุดไฮเมื่อวานนี้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย กับประมาณ สิบสี่ จุดเนี่ยมันก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับเกือบหนึ่งร้อยหกสิบ จุดเพราะนั้นโอกาสที่จะย่อตัวประมาณสักครึ่งหนึ่งหรือ แปดสิบ จุดเนี่ยผมคิดว่ายังมีครับยังมีครับ
ครับ อ่ะเอาละครับขอบพระคุณมากครับคุณธีรศักดิ์ครับ
ครับ ได้ครับยินดีครับครับผม
ครับคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลนะครับจากบล. ซี ไอ บี ประเทศไทยจำกัดนะครับที่บอกว่าอาจจะต้องรอการปรับฐานครั้งใหม่อีกครั้งก่อนที่จะลงทุนเพิ่มเติมนะครับส่วนใครที่อาจจะอยากลงทุนในระยะสั้นๆนี้นะครับก็แนะนำสามตัวด้วยกันก็จะมีกลุ่ม Property นะครับมี เอ็ม ดี เอ็กซ์ นะครับแล้วก็นุสาขณะที่กลุ่มพลังงานก็มี พี ที จี ซี นั่นเองนะครับแต่เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าทั้งสามตัวที่ว่านี้เป็นการเก็งกำไรระยะสั้นเท่านั้นครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาในช่วงหาได้ใช้เป็นครับ